Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บ รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์แล้วก็ไลน์ด้วย เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนายก้อนหนึ่งเช่นเคยนะครับ ก็ผมเพิ่งแข่งทัวร์ของ WSD Cafe นะครับ แล้วก็ได้แชมป์มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ตามเชียร์ตามแบบว่า support กันเนาะ ทัวร์ต่อไปที่ผมจะแข่งเนี่ยก็จะเป็นของ Next แล้วก็ของ Soup นะครับ ยังไงก็รบกวนตามกันต่อนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆครับ โอเคครับก็คอนเทนต์วันนี้ของเรานะครับ ก็จะเป็นการพูดถึง map ที่ Magik เนี่ยเล่นได้ค่อนข้างดีแล้วก็เล่นง่ายเนาะ ก็เดี๋ยวจะมี map อะไรกันบ้าง ผมจะขอพูดผ่าน tier list เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็จะให้เหตุผลประกอบว่าทำไมในแต่ละ map เนี่ย Magik ถึงเก่งนะครับในด่านนั้นๆเนาะ โอเคครับ ก็เข้าประเด็นกันเลยเนาะ ด่านที่ Magik เก่งเนี่ยก็จะเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะแคบเนาะ แล้วก็เป็นด่านที่มี Health Pack แล้วก็พวก cover เยอะให้เขาเล่นเนาะ gameplay loop ของเขาเนี่ยก็จะวน Health Pack นะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกในคลิป Magik ก่อนหน้านี้เลย เพราะฉะนั้นด่านที่มีไอ้พวกนี้เยอะเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยเล่นเก่งมากๆกันเอง ผมขอเริ่มที่ด่านโตเกียว 2099 Spider Island เลยนะครับ ด่านนี้ได้เป็นด่านที่ตัว melee เนี่ยจะโหดมากๆ เพราะว่ามีมุมให้แบบว่า flank จากบนหลังคา จะอ้อมหลังจะอะไรเงี้ยเยอะมากๆ แถม point แรกของด่านนี้เนี่ยเป็นจุดที่ Magik จะเก่งที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามี health pack ให้เล่นเยอะมากๆ แล้วก็มี cover เยอะ ก็เหตุผลเหมือนเมื่อกี้เลยครับที่ผมเคยบอกไป จุดที่เราจะเล่นเนี่ยมันจะมีหลายจุดมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงห้องยาทางขวามือ ทางซ้ายมือ หรือว่าบนหลังคาอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นด่านนี้เนี่ยก็เลยเป็นด่านที่ Magik จะเก่งมากๆ point 2กับ point 3เนี่ยอาจจะดูมีทางยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็มี health pack ให้วนนะครับหลายจุดมากๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นด่านที่ดีมากครับของ Magik ด่านต่อไปเนี่ยก็จะเป็นด่านประเภท Control Point นะครับที่ Magik จะค่อนข้างเก่งเลย Control Point เนี่ยเป็นด่านที่ Magik เก่งเนี่ยเพราะว่า 2 ข้างของ Control Point เนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมี Health Pack หมดเลยเนาะอีกทั้งนะครับตอนที่เขาเปิด Dark Shrine เนี่ยศัตรูก็จะไม่สามารถถอยไปห่างจาก Control Point ได้ไกลมากนะครับเพราะว่าเขาก็จะเสีย point เนาะเพราะฉะนั้นก็เวลา pop ulti ก็จะฆ่าได้เยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้น2ด่านนี้ก็เลยเป็นด่านที่ผมชอบเล่นมากๆนะครับสำหรับ Magik อีกอย่างหนึ่งก็คือมันแคบด้วยนะครับ Control Point ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่กว้างอะไรมากเลย แต่ว่าตัว Wakanda Control Point เนี่ยจะเป็นข้อยกเว้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดว่าทำไมทีหลังเนาะด่านต่อไปนะครับก็จะเป็นด่านอย่าง Yggdrasil Path Yggdrasil Path เนี่ยจะเป็นด่านคล้ายๆกับ2099 นะครับ Spider Island เลย แต่ว่าจะมีมุม flank ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนกว่านิดนึงนะครับ บางทีเนี่ยต้องเดินอ้อมไกลๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ point 2เนี่ยจะมีมุมให้เล่นแค่ตรงเป็นไอ้ high ground บนสะพานนะครับที่จะ flank ได้ส่วนใหญ่ แล้วถ้าเรา take พื้นที่ไปได้ประมาณเกือบครึ่งทางเนี่ยก็จะสามารถ flank จากทางห้องยาซ้ายมือได้เนาะแต่เหตุผลที่ Yggdrasil Path เนี่ยอยู่ใน tier 2นะครับไม่ได้แบบดีขนาด Spider Island เนี่ยเพราะว่า path ที่เขาใช้ในการ flank ในเกมเนี้ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นนิดนึงนะครับผมถึงจะสามารถ flank ได้อย่างชำนาญอะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้ง่ายเหมือนของ Spider Island เนาะโอเคครับแล้วก็ด่านต่อไปนะครับจะเป็นด่านของโตเกียว 2099 นะครับ ผมขอวางไว้ที่ตรงนี้เลย คือนอกจาก 4 ด่านนี้เนี่ย ด่านที่เหลือเนี่ย Magik จะเล่นค่อนข้างยากแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ว่าต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นที่ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ ถ้าต้องการที่จะแบบ แบบเซียนอะ <laughs> คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าตัว melee เนี่ยมันมี path ของแต่ละตัวอยู่แล้วเนาะ บางตัวมันปีนกำแพงได้ บางตัวมันพุ่งไปไหนมาไหนได้อะไรเงี้ย แล้วบางตัวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเดินชนหน้าตรงๆได้นะครับ มันต้องแบบว่าอ้อมต้องอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยยากกว่าตัวยิงอะไรแบบนี้เนาะโตเกียว2099นะครับผม เรียกได้ว่าลำบากทั้งตอนบุกแล้วก็ตอนกันเลยนะครับ โอเค ตอนกันอาจจะง่ายกว่านิดนึง แต่ว่าตอนบุกเนี่ย path ในการเล่นอ่ะมันจะมีแค่ 2 แบบ3แล้วกัน ถ้าไม่นับ Strength TP เนาะ Strength TP คือเป็นแบบที่3เนาะ ส่วน 1 กับ 2 เนี่ย คือเราจะต้องเดินไปในทางซ้ายมือแล้วก็พังกำแพงนะครับ แล้วก็อ้อมไกลเลย ถ้าเราเคลียร์ high ground ไม่ได้เนี่ย ก็คือลำบากแน่นอน เพราะว่า high ground ของด่านโตเกียว 2099 ที่เป็นตัว Convergence เนี่ย มี high ground ให้เราเคลียร์ถึง 3 จุดนะครับ หรือ 4 หรือด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเขายืนดีๆ คือ E ของ Magik อะพุ่งขึ้นไปได้ก็จริงนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ point มันเปิดมาก มันไม่ได้มี cover ให้เล่นเยอะเบอร์นั้นอะถ้าเราพุ่งขึ้นไปแล้วทีมเราไม่ได้แบบ push up ขึ้นมาด้วยอะ เราก็จะตายแบบตัวแตกกลายเป็นเลโก้ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด่านนี้ก็เลยลำบากนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะ point แรกเนาะ point 2เนี่ยก็จะเล่นง่ายขึ้นมานิดนึง เพราะว่าจะมีจุด health pack ให้วนประมาณ 2 จุดนะครับสำหรับด่านนี้เนี่ย point แรกก็จะเล่นยากที่สุดนะครับ ส่วน point 2เนี่ยก็จะเล่นง่ายขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าจะมีตัว health pack ให้วนประมาณ 2 จุดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ มี path ในการ flank ให้แบบไปได้ประมาณ 2-3 ทาง ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ point สุดท้ายเนี่ย อันนี้ก็เหมือนเดิมครับลำบากสุดเพราะว่า high ground เนี่ยมันรอบด้านเลย แล้วก็เป็นพื้นที่เปิด พูดง่ายคือต้องพึ่งทีมค่อนข้างเยอะนะครับใน point ที่ 3 ด่านต่อไปนะครับก็คือด่านอย่างคินทานะครับ Symbiotic Surface ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่เหมือนเดิมเลย point แรกลำบากมากๆ แต่ว่า point 2จะเล่นง่าย แล้วก็ point 3จะโคตรลำบาก <laughs> พูดง่ายคือ 1 กับ 3อ่ะยากพอๆกันเลย ก็คือ point แรกอ่ะเราจะต้องเดินผ่านไปในทางที่แบบ ฝั่งตรงข้ามมี high ground แล้วเขาก็มี cover เล่น ซึ่ง path ในการ flank point แรกอ่ะมันจะมีอยู่ 2 แบบ คือเราไปห้องซ้ายแล้วรอเข้าพร้อมทีม แต่คืออันนี้เนี่ย ถ้าทีมเราไม่ได้ดันมากับเราอ่ะคือเราโคตรลำบาก ส่วน path ขวาเนี่ยเสียเวลาอ้อมหลังค่อนข้างนานมาก แล้วถ้ามีตัวมา contest เราแบบเช่นมีไซล็อกหรือว่ามี Magik เหมือนกันมา contest เราอย่างเงี้ย คือเราติดแน่นอน เราไปไม่ได้แน่นอน ด่านนี้เลยเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะยากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ point 1กับ point 3อ่ะ เอาจริงๆเอา point 1อ่ะยังเล่นได้อยู่ point 2นี่คือดีเลย แต่ว่า point 3อ่ะ ถ้าเล่นตัวยิงได้ก็เล่นตัวยิงดีกว่าครับ มันเก่งกว่าเยอะเลย เพราะว่า point 3ตัว melee นี่ เอาจริงเล่นยากสุดๆอ่ะ ประมาณนี้ครับ ด่านต่อไปนะครับเป็น control point ของIntergalactic Empire of Wakanda นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบเล่น Magik ในด่าน Control Point มากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นด่านที่แคบเนาะ แต่ Wakanda Control Point เนี่ย แม่งโคตรกว้างนะครับผม มันเป็นด่านของตัวยิงเลยแหละ คือมันจะมีด่านที่เป็นน้ำตกมั้งที่ผมรู้สึกว่า มันง่ายกว่าด่านอื่นอะแต่ว่าไอ้สองด่านอะมันกว้างแบบกว้างเวอร์อะถ้าเราแพ้ fight แรกของในแต่ละด่านไปอะคือแบบแย่จัดอะ ในการ take พื้นที่คืนอะถ้าเขามีตัวยิงแบบ2ตัวอะไรเงี้ยนะครับ matchup ที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วลำบากที่สุดเนี่ยก็คือ matchup ที่เจอกับ Bucky แล้วก็ Punisher ไอ้ Punisher อะไม่เท่าไหร่คือมันก็แบบ50-50ใช่ปะ อันนี้คือแบบ skill play แบบเท่าๆกันนะครับ แต่ว่า Bucky เนี่ยอันนี้คือมันไม่ให้โอกาสเราในการแก้ตัวเลยอะคือตัวไอ้ stepping disc ของเราอะพอเราเข้าไอ้ Limbo ไปใช่ไหมแล้วออกมาปุ๊บมันจะมี delay ที่เราทำอะไรไม่ได้อยู่แป๊บนึงอะที่ต้องกดปีศาจหรือไม่ก็คลิกซ้ายอะ Bucky อะมันจะ hook เราโคตรง่ายเลยเราก็ยิงหัวแบบ2นัดปักๆหายเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ด่านที่กว้างๆอะตัวพวกนี้มันก็เลยแบบพูดง่ายคือกินเรา 100% อะประมาณนั้นด่านสุดท้ายนะครับที่เล่นยากมากๆแล้วก็ยากที่สุดเลยที่ผมไม่อยากเจอเลยถ้าเล่น Magik ก็คือ ตัวของ วากันดาที่เป็น Convergence นะครับ ไอ้ด่านนี้เนี่ยผมว่าเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ balance เลยอะแบบจริงๆนะโดยเฉพาะ point แรกอะคือถ้าทีมไหนที่ผ่าน point แรกไปได้แบบเร็วๆอะที่เหลือมันจะไหลแบบ snowball แหละ เหตุผลที่ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่า point แรกอะมันมี high ground ให้ยืนที่แบบว่าน่ารำคาญอยู่จุดหนึ่งนะครับคือจุดขวามือแล้วก็ ที่เป็นจุดสูงๆนะครับแล้วก็มีที่มันเป็นแบบ ตัวธรรมดาขึ้นไปยืนได้อะเป็นเนิน ที่เขาจะชอบยืนกันใช่ไหมมีอยู่2ที่ high ground แล้วไอ้ high ground ที่มันแบบสูงสุดๆเลยอ่ะมันจะเป็นจุดที่เนมอลอ่ะชอบไปตั้งปลาหมึกกันตรงนั้นนะครับซึ่งในจังหวะที่เรา push up เข้าไปอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดถึงทีม6นะพูดถึงการเล่น rank ธรรมดาเนี่ยเวลาที่เราพุ่งเข้าไปหาไอ้ตัวเนมอลข้างบนนั้นอ่ะส่วนใหญ่นะครับทีมเราเขาจะไม่ได้ push up ไปตามเราอ่ะแล้วเราก็จะโดนปลาหมึกยิงจนตายคือเราจะต้อง contest กับไอ้ตัวเนมอลที่แบบว่ามี support คอย heal คอยช่วยอยู่อ่ะคือมันยากมากๆครับถ้าตาไหนที่ทีมผมแบบมันแย่มากๆจริงๆอ่ะคือผมแพ้ไปตั้งแต่ point แรกก็ผมทำอะไรไม่ได้เลยตอนเล่น Magik อ่ะ ประมาณนี้ ส่วน point 2อ่ะ น่าจะเล่นได้อยู่มันคล้ายๆกับคินทาเลย มันโอเคอยู่ตรงที่มันมี path ให้ flank อยู่2 path ก็คือห้องทางขวาที่มันเป็นห้องเลือดกับห้องซ้ายมือที่แบบมันต้องอ้อมไกลนิดนึงแต่ว่าก็เล่นได้อยู่ แต่ว่า point 2เนี่ยก็จะมี high ground ที่ค่อนข้างที่จะน่าอึดอัดนะครับที่เราต้องขึ้นไปทางซ้ายบนเนาะทีนี้ point 3อ่ะ อันนี้คือกว้างแบบกว้างนรกเลยแต่ว่ายังดีที่มันมี path ขวาให้เรา flank path ซ้ายเนี่ยอาจจะไปไม่ได้เยอะแต่ว่า path ขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เลยเป็นด่านที่ Magik อะเล่นยากมากๆโอเคก็จุดประสงค์ของคลิปนี้นะครับผมไม่ได้จะบอกว่าด่านไหนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตัวไปเลยหรือว่า Magik จะเล่นไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันก็มีวิธีเล่นของมันอยู่ถ้าเราใช้ประสบการณ์ นิดนึงนะครับหรือว่าการเปลี่ยนวิธีการเล่นอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะไม่สามารถที่จะแบบพุ่งไปตรงๆแล้วก็ไปหา backline เขาได้เลยนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะแบบ poke tank ก่อนใช้ปีศาจกดแทงเงี้ยแล้วก็ถ้ามีจังหวะที่แบบเราไหลไปได้อย่างเช่นจังหวะที่ support เรา ulti เปิดก่อนหรือว่าจังหวะที่เราเห็นว่าเขา low อย่างเงี้ยเราพุ่งไป backline อย่างเงี้ยก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องadapt ไปตามประสบการณ์ที่เราได้เคยเล่นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับก็น่าจะเป็นทั้งหมดของวิดีโอนี้ในวันนี้แล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับชาว Magik Nation นะครับผมบ๊ายบายครับ